กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่อง พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดี นะครับ สิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนา บ่ต้องรอช้ากันพี่น้องนะครับ ไม่ต้องรอช้าพี่น้องปล่อยต่อเลยพี่น้องจวดกันต่อเลยพี่น้องนะครับเนาะมันกำลังเข้าทีเข้าทางพี่น้องนะครับ พี่น้องครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ แนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้กะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับบ่น้อยกะหลายพี่น้องนะครับเฮ็ดจังใดก็ได้ให้พี่น้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพี่น้องนะครับเนาะ อาจารย์ใดเข้าอาจารย์ใดหลุดก็ให้กำลังใจกันได้อพี่น้องเด้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับสักวันหนึ่งก็เป็นของเราพี่น้องนะครับเนาะนะครับสำหรับทุกอาจารย์นะครับเนาะเพิ่นมีความจริงใจนะครับ มีความหักแพงพี่น้อง อยากให้พี่น้อง มีโชคมีลาภพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นจังอุตส่าห์ฝ่าฟัน อุตส่าห์นั่งเฮ็ดนั่งทำให้พี่ให้น้อง นะครับเนาะเห็นใจ นะครับอยากให้พี่ให้น้อง เพิ่นสิปลดทุกข์ปลดยากให้พี่ให้น้องเว้าซะง่ายๆนะครับเพิ่นก็สิได้บุญได้กุศลนำคือกันพี่น้อง พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ที่ ผลงานเมื่อคืนนี้นะครับ เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ ผลงานมือ ของเมื่อคืนนี้เข้าหรือหลุดพี่น้องเดี๋ยวไปตามกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่ง ย้อนหลังของวันที่หกมกราคมสองห้า หกแปด พี่น้องนะครับ ย้อนหลังมกราคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่างสี่กับเก่าพี่น้อง มาทั้งสี่มาทั้งเก่าพี่น้องมาตัวฟันสี่ตัวรองเก้าก็มาพี่น้องมาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องครับผมนะครับ สุดยอด ถือว่าบ่ธรรมดา นะครับเริ่มต้นของปีหกแปดนะครับ แนวทางลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่างสี่กับเก้าฟันไปที่สี่รองเก้าพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเด้อจับคู่สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่พี่น้องแต่ว่ามาโตกลับพี่น้อง กับว่าธรรมดาแต่ตัวฟันสองตัวนี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องจับคู่อีกพี่น้องกับว่าธรรมดา นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณา เบิ่งเอากันแล้วกันเนาะพี่น้องว่า แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ไผเข้าไผหลุดหลุดก็มีสิทธิ์เข้าเข้าก็มีสิทธิ์หลุดพี่น้องนะครับบ่ว่ากันให้กำลังใจกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องมีความสุขแน่นอนพี่น้องอย่าคิดว่าพี่น้องสิ บ่เบิดหนี้เบิดสินพี่น้อง การันตีหมดหนี้หมดสินแน่นอนนะครับ เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆพิจารณากันไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาตามต่อกันเลยพี่น้องมาดูนะพี่น้องเนาะว่าแนวทางปู่อุดรเอาอย่างมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ไปเลยพี่น้องบ่ต้องรอช้าพี่น้องวันที่พี่น้อง วันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่ นะครับวันที่แปด นะครับวันที่ แปด นะครับ วันที่แปด มกราพี่น้องนะครับวันที่แปดมกราเด้อนะครับมค นะครับ สองห้าหกแปดนะครับ มันอยากเป็นอยากติดปากติดคออยู่ได้พี่น้องนะครับสองห้าหกแปด นะครับเพราะว่าเคยว่าแต่หกเจ็ดพี่น้องนะครับเนาะมันก็ติดปากในจักหน่อยบ่เป็นหยังพี่น้องอ่ะหกแปด ลาวพัฒนาปู่อุดรนะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่อุดร ออกสตาร์ทไปก่อนพ่อใจดีปู่อุดรนะครับเนาะ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ ปู่อุดรนะครับ งวด วันที่แปด เข้าหรือหลุดไปต่อหรือหยุดอยู่กับปู่อุดรพี่น้องนะครับมาเบิ่งปู่อุดรวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างปู่อุดรนะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้อง หนึ่ง พี่น้อง หนึ่งกับห้า นะครับ แนวทางปู่อุดรวิ่งหนึ่งกับห้าพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเด้อนะครับ ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องพี่น้องเมื่อเบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องจับคู่นะครับพี่น้อง จับคู่ปู่อุดรจับอะไรพี่น้องนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่งห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นี่พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องชุดที่สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาพี่น้องนะครับ นะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเด้อ พี่น้องครับวันที่แปดมกราเนาะลาวพัฒนาปู่อุดรเห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าพี่น้องจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปด นะครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะเอามาฝากพี่ตอนน้องไปต่อหรือพ่อสำนีพี่น้องวันพุธที่แปดรู้ผลกันแน่นอนสองทุ่มสามสิบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากปู่อุดรไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ